อร่อยหยุดยากข้าวโพดยกให้สองแสบ กินเอากินเอา ทักทายพี่น้องเด้อค่ะเด้อช่อง Simon NL channel
Kijk, ik is zo. Ik go. Kijk. Ik eten. Kijk.
น้องอยากลองน้ำ
Kijk, mij. Kijk.
เอาเขาบ่ให้ลอง
Eten?
ว่าเรื่องข้าวโพดแห้งป๊อปคอร์นทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับข้าวโพดลูกข่อยมากคัก กินบ่หยุดบ่เซาที่ดอก น่าจะตั้งชื่อให้ข้าวโพดดำข้าวโพดเหนียว อันนี้อาจจะเป็นข้าวโพดขี้เหนียว <laughs> อันนี้ข้าวโพดขี้ดื้อ สองพี่น้อง
What?
กินแล้วก็เสียเส้นเสียเอ็น
Ik heb weer.
ให้น้องคิดซิมนี้เพ่น่ะ Simon wil proberen proberen คือว่าให้น้องลอง
Ah.
ภาษาฮอลแลนด์จ้ะ อยากลองของเขารสชาติอันเดียวกันน่ะล่ะใส่เนยใส่น้ำตาล อบย่างกันหม้อเดียวกัน กินข้าวโพดโชว์พ่อแม่พี่น้อง สองลิงสองแสบ เวลากินก็กินคักกินแน่ได้ลูกข่อย อิ่มแล้วบ่ อีหยัง ปาดเห็นบ่ทันได้หมด พี่บอกว่าให้กินให้หมดก่อน เสือดรวดบ่ลูกข่อย <laughs> ฮ้อนวะฮ้อนวะ เอาอันใดเอาอันใด ฮ้อนอันนี้แต่
Hey.
มันก็ฮ้อนแล้วเนาะเพิ่งจะออกจากเตาใหม่ๆแม่ เบิ่งเดี๋ยวแม่จะออกให้ กินอันนั้นทันได้หมดทั้งหิวนอน ทั้งอยากจะกินอีก นั่งได้แล้วคุณนายค่ะนั่งได้แล้วเอา
Hey, oh shit, Fenna.
พ่อบอกให้นั่ง เพื่อนนะ พ่อบอกให้นั่ง มันบ่ลูกข่อยนั่งกินแบบบ้านเมืองเขาบ่เป็นดอก คนนั้นหิวนอนหรอกคนพี่หิวนอน นั่งกินลูกเทวดานั่งกินข้างล่างดีๆ เบิ่งตัวนี้เด้อ ข
Fish.
นข้าวโพดถึกน้อยนึงก็ว่าสกปรก
Like a fish.
โอ้ยขนข้าวโพดติดน้อยนึงก็ว่าสกปรกเนี่ยขนข้าวโพดนี่
Fish.
มันก็ติดธรรมดาน่ะล่ะขนข้าวโพดคำว่าฟีดสกปรกสกปรกแหวออกให้แน่มานะเอาหมดแล้วหมดแล้วกินโลดกินโลด กินซะกินซะ สะอาดแล้ว ลูกพี่กินโลด กิ่งไปกิ่งมาอันนั้นตกได้น่ะตีลังกาตกได้น่ะแฟน่าแฟน่า นั่งดีๆแม่ตีลังกาตกนั่งกินคือยังผูกคนแน่
Fenna even zitten.
มอง บอกให้นั่งดีๆเลยนะ ลูกข่อยคนนั้นจะอิ่มแล้วบางคนนี่บ่ทันอิ่มอยู่นี่ บางคนนี่เด้อนี่กินเอากินเอาเลยคำใหญ่ๆปากแห้งแต่กว้างๆอีกซะแล้ว บ้านข่อยก็หกๆดอกพี่น้อง <laughs> ลูกข่อยมันลือของเล่น
Mama,
Ho, ho, ho.
ik wil
สามีข่อยก็นั่งข้างกันละ กินข้าวแลงแล้วๆก็มานั่งเห็นข้าวโพดต่อ
Ik wil uit.
เบิ่งตัวน้อยๆลูกข่อย ทั้งกินทั้งหิวนอน ลาลาลา นั่นเอากินต่อ กำลังจะกล่อมให้นอนเนาะ ฟักที่สอง ข้าวโพดหวานเด้อค่ะเด้อ อยู่ฮอลแลนด์ข้าวโพดหวานสองฟักกับประมาณ เท่าใด150 บาทบ้านเฮานั่นล่ะ สองฝัก150 บาท ลูกข่อยละมักคัก พู้นน่ะ ตาเหลือกตาสั้นกัดเอากัดเอาเลย เอาซูมเบิ่งไกลๆเบิ่งพู้นน่ะ จะแม่นกิน คำใหญ่คัก เป็นตากินชั่วอันใดบ่น้อพี่น้อง
Mama, ik wil zo doen.
<laughs> พู้นน่ะ กินแล้วก็มองพู้นแหล้วเทิงเพดานพู้นแหล้ว ไอ้คนพี่นี่ส่วนพอ คนพี่นี่ ส่วนพอบอกว่าหิวนอนแล้วอยากไปนอนแล้ว
Wat Wat wil je?
Ik wil doen.
อ่ะอยากนอนแล้ว
Jongen weg?
คนน้องยังกินต่อ บ่ทันได้ไปไสมาไส เอาอิ่มไป
Mama, papa,
เอาบ่ทันได้อิ่มบ่ทันได้วาง
even
คนโตมีแต่บอกว่าสิไปนอนแล้วเอาไปไปไปนอนก็ไปนอนเช็ดปากเนี่ยสกปรก เช็ดปากหน่อยสกปรกมาละฟังภาษาลูกเลี้ยงหน่อยหนึ่ง กินเอาคนพี่จะเดินไปล้างมือแล้วไปฮันวัตเซนฮันวัตเซนนี่คือภาษาฮอลแลนด์ไปหาล้างมือ ไปล้างมือจะได้ไปนอน
Mama, ik wil uit, mama niet boos.
โอ้บอกแม่อย่าโกรธ แม่บ่ได้โกรธอีหยังดอกบอกว่าพอไปล้างมือสิได้ไปนอน เอาซ้ำนี่วะอิ่มแล้ววะ แฮนแควร้องเสีย เอาบายบายก่อนบายบายพี่น้องก่อน อิ่มแล้วบายบาย
Bye bye.
<laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Simon NL channel เอาบ๊ายบายซ้ำนี่แหละค่ะดูเพลิดเพลินขำขันเฮฮา ลูกคอยอิ่มแล้ว
Water,
ลูกคอยหิวน้ำแล้ว
water. Mama, wil water.
คอยหาน้ำให้ลูกคอยกินก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณหลายที่เขามารับชมเขามาติดตามช่องคอยเด้อช่องน้อยๆซับบ่ หลายดอก
Klein flesje.
เบิ่งสามีข่อยยกให้ลูกข่อย โอ้ยข่อยว่าสิวางคลิป เอา
เอาเร็วเร็ว ดื่มดื่มดื่ม
เดิมเดิม พ่อข่อยก็เฮ็ดให้ในลูกแม่โอ้ย เอากินเอาตามภาษาอั่นพ่อกับแม่บ่เต็มบาทเอา
Genoeg.
<laughs> จบคลิปซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อพ่อพี่น้องบ๊ายบาย
Bye bye.
อืม